คำคำให้การเนี่ยจะใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาของศาลนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะพบปรึกษาทนายความนะครับ ก็เข้าร่วมรับฟังการไต่สวนได้นะครับ แล้วก็ มีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ญาติทราบนะครับ แล้วก็เจ็บป่วยก็มีสิทธิ์ได้รับการรักษาครับตามสมควร ครับ ก็เดี๋ยววันนี้ต้องควบคุมตัวไปส่งพนักงานสอบสวนนะครับ ที่กองกำกับการหนึ่งครับบกปคบ เนาะเพื่อดำเนินการตามกฎหมายนะครับ
ชื่ออะไรครับ
อัจฉริยะลิ้มสุวรรณครับ
ครับ เราถูกจับข้อหาอะไรครับ
อ๋อ ฉ้อโกงประชาชน
ครับ
โดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน
ครับ
หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน และโดยเจตนาก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในแหล่งกำเนิด สภาพคุณภาพปริมาณหรือสาระสำคัญประการอื่นอันเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ
ครับ
ครับ
ก็เอ่อตอนถูกจับกุมนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำร้ายร่างกายข่มขู่หรือบังคับจิตใจ หรือทำให้เกิดอันตรายแก่กายหรือใจไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ
ครับ
โอเคครับ ตอนนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
แข็งแรงครับ
ครับ
ก็ ได้ก็ คำให้การของเราเนี่ยจะใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณา ครับตอนนี้เพื่อให้
กล้องกล้องวิดีโอเราอยู่ เสียงดังๆเสียงดังเสียง เสียงดังหน่อย
บริษัทนำเที่ยวทัวร์ อ้วนผอม Around the World นะครับ ที่หลอกทัวร์ไปแล้วก็ ไม่ได้ ถึงกำหนดนัดแล้วไม่ได้ไปนะครับซึ่งตามที่ปรากฏเป็นข่าว ในสื่อมวลชนนะครับที่มี ผู้เสียหายนะครับมารวมตัวกันแจ้งความที่ ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับเบื้องต้น มีผู้เสียหายมากกว่า สี่ร้อย คนทีนี้นะครับ ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะครับก็สั่งการให้ทางกองบังคับการปราบปรามการทำผิดเกี่ยวกับคุ้มครองบริโภคตั้งคณะทีมงานพนักงานสอบสวนนะครับเพื่อมาช่วยดูแล ดำเนินคดีให้กับ ผู้เสียหายนะครับ พฤติกรรมของการกระทำความผิดของผู้บริษัทนำเที่ยวอ้วนผอมนะครับจากการสอบสวนนะครับก็ปรากฏข้อมูลว่าเป็นลักษณะซื้อทัวร์ แล้วก็พอพอไปถึง กำหนดนัดแล้วเนี่ยไม่สามารถเดินทางไปได้ กลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นการซื้อทัวร์ล่วงหน้า นะครับพอ ติดต่อเพื่อขอคืนเงินกับบริษัทก็ไม่สามารถติดต่อได้ นะครับสำหรับในส่วนนี้เราก็ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐาน นะครับจนขอ เสนอต่อศาลนะครับขออนุมัติออกหมายจับนะครับเราก็